ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Sundxyz อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเอ่อรายการคู่มือ Unturned นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างปาร์ตี้ทั้งเอ่อในเกมแล้วก็แบบ Steam group นะครับผมก็แบบ Steam เนี่ยก็จะสามารถใช้ทุกเกมที่อยู่บน Steam ได้เลยนะครับผม ส่วนแบบในเกมเนี่ยก็จะใช้เฉพาะเซิร์ฟนะครับผม เฉพาะเซิร์ฟนะไม่ใช่แบบสามารถไปได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับผม จะใช้ได้เฉพาะเซิร์ฟนะครับผม โอเค เดี๋ยววันเนี้ยเราจะมีคนช่วยเป็นน้องโน้ตนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกับน้องโน้ตกันเลยครับ โอเค น้องโน้ตอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยว อ่ะขั้นแรกเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างปาร์ตี้แบบในเกมให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะ ด้วยการอ่า create new นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่สิต้องสอนเปิดเลย กดมาที่ M นะครับผม โดยที่หน้า M เนี่ย ทุกคนจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็มันจะมีอยู่ สาม เมนูด้านตรงแถบข้างบนนะครับของชื่อ
Please help me.
player นะครับผม ก็จะมี player group ครับ แล้วก็ quest นะครับผม ให้เรากดมาที่
Uh, can you
group นะครับผม อ่ะ
uh, here to get uh, A W M?
แล้วก็ ทำการ create new group นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงเนี้ยทุกคนจะไม่มีนะครับผม หากไม่ได้ใช้ตี้ Steam นั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้ create new group ไปเลยนะครับผม ก็หลังจาก create new group เนี่ย มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็จะมีเอ่อชื่อชื่อกลุ่มนะครับผม แล้วก็ member หนึ่งทับแปดก็คือสามารถเข้าได้สูงสุด แปด คนนะครับผม โดยทั้งตี้ Steam และตี้กลุ่มเนี่ยในเซิร์ฟ Oshi เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะครับผม ส่วน leave เนี่ยจะเป็นการออกนะครับผม cooldown ของเซิร์ฟ Oshi จะอยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับผม ก็แล้วแต่เซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า ต่อไปเนี่ยจะเป็นการ delete นะครับผม delete เนี่ยจะมีเฉพาะ owner group นะครับผม ก็จะมีได้เฉพาะเจ้าของที่เป็นคน create new หรือผมที่เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ อ่า ก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับข้างล่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีขึ้นว่า owner อยู่ อ่า แต่ในในในรายชื่อ player จะไม่มีนะครับ มันจะไปแสดงในกลุ่มตรงนี้นั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเชิญน้องนูตเข้าไปนะครับผม อ่า วิธีการเชิญเนี่ยก็มาที่ player นะครับผม แล้วก็ไปดูหลังชื่อของ player คนคนนั้นนะครับ ที่เราต้องการจะเชิญเขาเนี่ย อ่า ให้มันแสดงขึ้นว่า invite นะครับผม เสร็จแล้วกดไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็ทางคนเอ่อทางคนที่เราเชิญไปเนี่ย เขาจะเด้งขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงที่กลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม อ่า ส่วนวิธีการเชิญเนี่ย หากไม่มีคำว่า invite เนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นมีปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับผม ต้องให้เขาออกปาร์ตี้หรือไม่มีปาร์ตี้นั่นเอง โอเค น้องนุชเข้ามาเลยครับผม
ได้เลยครับ
อ่า หลังจากน้องนุช
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ หลังจากน้องนุชน้องนูตเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาเป็น member นั่นเองนะครับผมในในปาร์ตี้ของเรานั่นเอง สามารถกดโปรโมทหรือ kick ได้นะครับผม kick เนี่ยก็คือการเตะออกจากปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมส่วนโปรโมทเนี่ยก็จะเป็นการโปรโมทให้น้องนูตเนี่ยเป็นแอดมินภายในกลุ่มก็สามารถเชิญคนอื่นหรือเตะคนอื่นภายในกลุ่มได้นะครับผมถ้ากดโปรโมทอีกรอบเนี่ยน้องนูตจะกลายเป็นเจ้าของปาร์ตี้โดยทันทีนะครับผมอ่า โอเคนะครับผม แต่ไม่สามารถ delete ได้นะครับผม คนที่ delete ได้ต้องเป็นเจ้าของปาร์ตี้นั่นเองหรือเรานั่นเองนะครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างปาร์ตี้ ในเกม Unturned นะครับผมหรือภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ต่อไปเนี่ยเราจะไปสร้างปาร์ตี้ภายใน กลุ่ม Steam นั่นเอง โดยใช้กลุ่ม Steam นะครับผม ซึ่งผมอธิบายก่อนเนี่ยเอ่อมันจะแตกต่างกันยังไง คือถ้าเป็นตี้ในในเกมเนี่ย เอ่อมันจะ ถ้าสมมุติเนี่ยเราสร้างบ้านเสร็จหมดแล้วใช่ป่ะ แล้วมีผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามา คือตี้เราไม่เต็มแล้วเราไปรับเพิ่มเนี่ย เราจะต้องวางของใหม่หมดเลยนะ ใช่ครับ มันทำงานอย่างนั้น ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับผม คือเราต้องวางของใหม่ให้หมดเพื่อให้เขาอะสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นตี้ใน Steam เนี่ย มันไม่ต้องวางใหม่ครับ มันสามารถแบบคนที่เข้ามาใหม่ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถใช้งานได้เลย เราไม่ต้องมายุ่งยากวางใหม่ทั้งหมดนะครับผม อ่ะ ผมจะแนะนำเป็นทางตี้ของกลุ่ม Steam นะครับผม ซึ่งแล้วก็มันสะดวกและง่ายกว่าด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างตี้ Steam กันเลยนะครับผม ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงการสร้างตี้ หรือทำความรู้จักกับตี้ Steam นั่นเองนะครับผม วิธีการสร้างตี้ Steam เนี่ยเราก็เข้ามาในแอป Steam นะครับผม เสร็จแล้วเราไปที่เพื่อนนะครับผม แล้วก็กดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผม จำไว้นะครับ ให้อยู่หน้าหลักหรืออยู่หน้าไหนก็แล้วแต่ แล้วมันมีคำว่าเพื่อนนะครับผม กดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผม เสร็จแล้วทุกคนเนี่ยจะมาอยู่ตรงหน้านี้นะครับผม เสร็จแล้ว กลุ่มของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมกลุ่มจะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเบอร์กลุ่มไว้นะครับผม เพื่อเป็นความปลอดภัยของเจ้าของกลุ่มนั่นเองนะครับ โอเค อ่า อันนี้คือคำเชิญที่รอดำเนินการ อันนี้เวลาเราเป็นเจ้าของตีเนี่ย เวลามีคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เอาเป็นว่า <laughs> มันเป็นคำเชิญที่เราดำเนิน เราดำเนินการอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นการที่แบบว่าคนอื่นเนี่ย เชิญให้เราเข้าไปร่วมกลุ่มเขา อ่า ขออภัยด้วยครับ อันนี้คือการค้นหากลุ่มนะครับผม ก็ใส่ชื่อกลุ่มนะครับผม ส่วนวิธีการสร้างกลุ่มเนี่ย เราก็กดสร้างเข้าไปเลยครับ ชื่อกลุ่มครับ ผมจะตั้งชื่อว่า โอชิ โอชิ กลุ่ม โอชิอะไรดี โอชิ โอชิแล้วกัน ชื่อกลุ่มชื่อว่า โอชิเซิร์ฟเวอร์ อ่า ที่ระเบิดแล้วเนี่ย โอชิกรุ๊ปแล้วกัน โอชิ O U G R O U P หรือเปล่า เขียนถูกไหมเนี่ย ถูกแหละ ตรวจสอบครับ ใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ครับผม อักษรย่อ O O S G Group โอชิกรุ๊ปนะครับผม ตรวจสอบ อ้าว O S แล้วกัน เอ้า ไม่ได้อีก ใส่ได้ไหม เอ้า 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 อย่างนี้ก็ได้เหรอ ส่วนลิงก์กลุ่มเนี่ยผมจะใส่เป็น โอชิกรุ๊ปอย่างนี้นะครับผม อ่า ปึ๊บ ตรวจสอบสามารถใช้งานได้ไหม อ้าว โอชิอย่างเงี้ย อ่าใช้ได้นะครับผม แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับผม ผมจะให้ทุกคนเข้ามาจอยกลุ่มของผมได้เลยนะครับผม อ่า ผมจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาจอยเลย กดสร้างเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วกดสร้างอีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บ ทีนี้กลุ่มโอชิของเราก็จะมาแล้วครับผม โดยมันจะมี ไอ ดี ของกลุ่มนะครับผม แล้วก็อักษรย่อของกลุ่มคืออะไร พาดหัวโปรไฟล์ผมจะเขียนว่าอะไร โอเค เขียนอย่างนี้แล้วกัน <laughs> โอเค ภาษาเนี่ยเราจะเป็นภาษาไทยเนาะ เราเป็นคนไทย เราก็ต้องภาษาไทย ต่อไปประเทศนะครับผมก็จะเลือกเป็นประเทศไทยเนาะ เพราะเราคือคนไทย โอเค ไทยแลนด์นะครับผม เกี่ยวกับเกมเราเขียนเลยครับ Unturned นะครับ หัวข้ออัน ผมเขียนอะไรผิดเนี่ย อ่ะ รูปโปรไฟล์ เอาเป็นรูปอะไรดี ทุกคนเอาเป็นรูปอะไรดี อ่ะ เอาเป็นรูปแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ผมบันทึกเลยนะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรามาดูเมนูด้านขวานะ สามารถโพสต์ประกาศในกลุ่มได้นะครับผม อ่า สามารถโพสต์ได้แล้วทุกคนก็จะเห็นนะครับผม ดูประกาศที่ถูกซ่อน อ่า กระดานสนทนาภาพรวม อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปอันเมื่อกี้ก่อน อ่า จัดตารางกิจกรรม แล้วก็เลือกผู้ ผู้เล่นประจำสัปดาห์ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าอะไรอย่างนี้ ให้ถ้วยได้ด้วย เทระเบิดเลย ดูประวัติกลุ่ม ก็อันนี้ก็เป็นประวัติกลุ่มเนาะ ก็แอดมินจะสามารถอันนี้ได้ อันนี้ก็เมื่อกี้นี้เลยที่เราแก้ไขนะผม จัดการแบนแชทใน ในแหละแชท เขียนว่าแชท อ๋อ <laughs> โอเค จัดการสมาชิกกลุ่ม อันนี้ก็จะเป็นการจัดการสมาชิกกลุ่ม ก็แสดงเพื่อน อันนี้ไม่มีเพื่อน ก็คือตอนนี้ในกลุ่มไม่มีใครเลยนะผมมีผมเป็นหัวกลุ่มอยู่คนเดียว แก้ไขสิทธิ์ของกลุ่มก็อันนี้จะเป็นการแก้ไขสิทธิ์ของกลุ่ม โดยจะมีสมาชิกทั้งหมดนะครับผม ยศจะมีอยู่ประมาณสี่ยศนะครับผม ก็ลองมาอ่านดูแล้วก็เอาปรับตามตรงนี้ได้เลยนะครับผม จัดการคำขอร้องกลุ่ม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้น้อง เอ่อ น้อง น้องนู้นเนี่ยลองไอ้นี่เข้ามาดูนะครับ เพิ่มหรือแก้ไขแบบฟอร์มอันนี้ก็ลองมาใช้งานกันได้ครับ
นะครับ
จัดการการแบน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแบนคนใน อ่า สมาชิกในกลุ่มนะครับผม อันนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ โอเค อ่า กดเข้ามายังครับ
มัน error ครับ
Error เหรอ Error ยัง อ่ะ เดี๋ยวลองเอาอันนี้
บอก
ได้ไหม อันนี้ได้ละ
อ่า
ได้ได้ได้
เรียบร้อย
อ่าปุ๊บเดี๋ยวเราผมทำการรีหนึ่ง อ่าสมาชิกสามารถเข้าได้เลย นะครับผม อ่าตอนนี้คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรไงมันเลยสามารถเข้าได้เลยเพราะมันเป็นกลุ่มสาธารณะเนาะ มันเลยสามารถเข้าได้เลยนะครับผม แต่ถ้าสมมุติเนี่ยเราปรับเป็นกลุ่มเอ่อเขาเรียกว่าอะไร private นะครับผมเราจะต้องกดเชิญแต่ว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มนี้นะครับผมก็เข้ามาได้นะครับผมเผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม <laughs> โอเคเผื่อจะแบบผมอาจจะสร้างของแจกไว้แบบคนเข้ามาจอยกลุ่มอะไรเงี้ยอ่า แต่ผมไม่สร้างหรอก ผมงก โอเคครับผมก็วิธีการสร้างกลุ่มเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปเนี่ยเราจะไปขั้นตอนการวิธีใช้กลุ่ม Steam ใช้ยังไงนะครับผม อ่าโอเคตอนนี้เรามาอยู่หน้าแรกนะผมกดไปที่ Survival นะครับผมแล้วก็ไปที่กลุ่มนะครับผมโดยมันจะมีให้เลือกตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหม Oshi Group อ่ะตรงนี้เลย นะครับผมเสร็จแล้วกดจอยเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ Oshi นั่นเองครับ ปึ๊บรอสักครู่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Oshi นะครับผมก็ทำการกด M เหมือนเดิมนะครับไปที่กลุ่มนะครับผมก็เรา delete ตี้ไปก่อนแล้วก็นี่ครับมันจะมีให้จอยตรงนี้เห็นไหมตอนนี้เราก็จะอยู่ในตี้ละเราจะเป็น member ธรรมดาแต่ว่าเราสามารถเตะได้จากผ่านทาง Steam นั่นเองนะครับผม อ่าเป็นไงครับง่ายไหมครับวิธีการใช้ตี้ Steam ก็แค่สร้างแล้วก็เชิญให้คนเข้ามานะผมอย่าลืมถ้าเป็นตี้ปกติเนี่ยแนะนำแบบตี้ที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยเป็นตี้ของเราเองนะครับผมเราไม่ได้ตั้ง สร้างตี้สาธารณะเหมือนแอดมินอย่างเงี้ยก็ แอดมินเนี่ยจะสร้างตี้ไว้จัดกิจกรรมนะผมก็ฝากจอยเข้ามากันไว้ด้วยนะครับผมเผื่อมีกิจกรรมอะไรเนี่ยเฉพาะเฉพาะในตี้ Steam เนี่ยในกลุ่ม Steam เนี่ยก็จะมีแจกเฉพาะในกลุ่มนะครับผมส่วนของเซิร์ฟก็จะมีแจกเฉพาะของเซิร์ฟนะผมก็รอติดตามกันเลยนะครับผมว่าจะมีอัปเดตอะไรหรือจะแจกของรางวัลอะไรนะครับผมก็ อย่าลืมจอยกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ตี้ Steam ของผมเนี่ยไว้ให้ด้านล่างนะครับผมโอเคครับ ก็ วิธีสร้างตี้ Steam ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอ้ยวิธีการสร้างตี้ในเกม Unturned ทั้งตี้ Steam และตี้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและเข้ามาเล่นร่วมเซิร์ฟเวอร์โอชิกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม